ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใส่ซิมเข้า panel ด้านหลังกันขโมยนะครับ เราทำการล็อกนะครับ เสียบแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นก็เสียบตัว adapter power นะครับ แล้วจากนั้นเสียบสายแลนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อการใช้งานเซตค่าครั้งแรกก่อน ให้เราเปิดโปรแกรม เอส เอ ดี พี สแกน ไอ พี ของ HIKVISION นะครับ จะทราบ ไอ พี ของตัวอุปกรณ์ แล้วเราก็ให้เราพิมพ์ ยู อาร์ แอล ไอ พี ตัวนี้นะครับ เพื่อเข้าตั้งค่านะครับ พอเราล็อกอินเข้ามานะครับ ในหน้านี้ให้เราเลือกไปที่ Communication นะครับ แล้วก็เลือกไปตรงหัวข้อที่เป็น Cellular การตั้งค่า เอ พี เอ็น ของตัว SIM นะครับ ตรงนี้ให้เรากรอกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของค่าย สาม ค่ายก็ เอ เอส ดี แท็ก True นะครับ ก็จะมีหาได้ตามเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เรากรอกของผมเป็น เอ เอส ก็ เอ เอส เอ เอส นะครับ แล้วกด Save นะครับ แค่นี้แล้วให้เราเปิดโปรแกรม Hik-Connect นะครับ เข้าหน้าเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ของตัว Panel กันขโมยเข้าไปนะครับ เราให้เรากดเพิ่มนะครับ เรากดถัดไปนะครับ ตรงนี้ให้เราข้ามการตั้งชื่อนะครับ หรือเราจะตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้ข้ามนะครับ เรื่องสิทธิผู้ดูแล ตรงนั้นเราเลื่อนมาที่อุปกรณ์ของเรานะครับ ที่เป็นระบบกันขโมย ตรงนี้เราจะทำการเพิ่มเซ็นเซอร์นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกเพิ่มอุปกรณ์และสแกน คิว อาร์ Code ของตัว Magnetic นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวอย่างนะครับ จากนั้นให้เราเหมือนเดิมครับ ให้กดเพิ่มนะครับ ตรงนี้ให้เลือกประเภทอุปกรณ์เลือกเป็นตัวตรวจจับนะครับ แล้วจากตรงนี้นะครับให้กดถัดไปนะครับ อุปกรณ์เพิ่มมาแล้วแต่ว่าให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ กดเข้าไปที่อุปกรณ์แล้วเปลี่ยนชื่อนามแฝงเป็นเช่นดอนศูนย์หนึ่งเราจะทราบว่าตรงนี้เป็นประตูหนึ่งประตูสองประตูสามหรือว่าเป็นพื้นที่อะไรนะครับ ครับ หลังจากนี้เราก็จะทดสอบนะครับ โดยการปิด Wi-Fi นะครับ แล้วเปิดเครือข่าย Data Cellular นะครับ เพื่อทดสอบระบบซิมนะครับ และเปิดแอปเพื่อ Stay นะครับ ให้ระบบทำงานหรือตัวคำสั่งคำว่าอยู่นะครับ เมื่อระบบทำงานนะครับ ก็ให้ลองดึงเซ็นเซอร์ออกจากกันนะครับ แล้วดูว่าตัว panel ก็จะมีการส่งสัญญาณร้องมานะครับ แล้วก็เด้งเข้าแอปนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีการกระพริบของการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถที่จะเคลียร์หรือว่ากดปลดการป้องกันได้นะครับ หรือ disarm ไป ตรงนี้จะเป็นในหน้าของการตั้งค่าเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ให้เราตั้ง arm away นะครับ ก็คือถ้าเราไม่อยู่บ้านนะครับ ให้กดปุ่มไว้ให้ระบบทำงานตลอด ตรงนี้ให้เราดึงอุปกรณ์ออกนะครับ โอเค ก็จะมี pop-up สัญญาณแจ้งเตือนนะครับ เข้าที่หน้าจอมือถือนะครับ พอกดมาก็เข้าในแอปแล้วก็กระพริบ นะครับ อันนี้ระบบทำงานโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณครับ